สวัสดีครับ Quality Weekly เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ มาพบกันในช่วงที่สิ้นสุดไตรมาสที่ สาม พอดีนะครับ ในปีงบประมาณ หกเจ็ด ก็เหลืออีกเพียงแค่ สาม เดือนสุดท้าย ดังนั้นมาพบกันในช่วงสิ้นสุดไตรมาสก็คงต้องเน้นย้ำกันก่อนเลยในเรื่องของการรายงานผลตัวชี้วัดยุทธศาสตร์ในตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี หกเจ็ด ตามกรอบยุทธศาสตร์ หกหกถึงเจ็ดสิบ ของกรมแพทย์ทหารบกนั่นเองนะครับ ตามอนุมัติของเจ้ากรมแพทย์ทหารบกก็กำหนดแนวทางในการรายงานรอบ เก้า เดือนให้ท่านรายงานได้เสร็จสิ้นภายในศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ก็ขอให้หน่วยได้ดำเนินการเนื่องจากว่า ผลในรอบ เก้า เดือนนะครับ ถึงแม้จะยังเหลืออีกหนึ่งไตรมาสก็ตามนะครับ แต่ว่าปกติแล้วก็จะเป็นสิ่งที่หน่วยรับผิดชอบเจ้าของโครงการต่างๆ คงต้องนำมาใช้ในการวิเคราะห์ในการประเมินผลไปแล้วระดับหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะสามารถเตรียมการสำหรับการเสนอโครงการในปีต่อๆไปได้ ซึ่งการรายงานผลก็เหมือนเดิมนะครับ ทั้งค่าตัวชี้วัด ทั้งรายละเอียดหลักฐานที่กำหนดรวมทั้งการให้ผู้บังคับหน่วยของท่านได้ รับรองความถูกต้อง ก็ขอให้หน่วยได้ดำเนินการตามนี้ด้วยนะครับ ซึ่งในตัวชี้วัดของหน่วยในกลุ่มโรงพยาบาลกองทัพบกนะครับ เมื่อ รอบ หก เดือนที่ผ่านมาได้มีอนุมัติเพิ่มเติมตัวชี้วัดในเรื่องของการปรับปรุงยุทธศาสตร์ของหน่วยนะครับ เมื่อคราวที่มีเรื่องนโยบายการช่วยเหลือประชาชนของรัฐบาลเข้ามาเป็นเรื่องเร่งด่วนก็ได้มีการเพิ่มเติมและหน่วยก็ได้มีการรายงานผลตัวชี้วัดพร้อมทั้ง แสดงยุทธศาสตร์ของหน่วยมาแล้วในระดับหนึ่ง ถ้าท่านติดตามการประชุมต่างๆของกรมแพทย์ทหารบกการพิจารณาต่างๆในช่วงนี้จะเห็นชัดว่ามีเรื่องที่มาเกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ของหน่วย ตัวนี้แหละครับมากพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพิจารณาเรื่องของการเสนอความต้องการเครื่องมือแพทย์สิ่งอุปกรณ์สายแพทย์ของหน่วยนะครับ โดยที่มีคณะ กรรมการในชุดที่ท่านรองเจ้ากรมแพทย์ทหารบกท่านที่สองเป็นประธานนะครับ พิจารณาการจัดหาหรือความต้องการเครื่องมือแพทย์ที่มีมูลค่าตั้งแต่ ห้าแสน บาทขึ้นไป ซึ่งตรงนี้ก็จะถูกนำเอาเรื่องของยุทธศาสตร์ของหน่วยมาเป็นปัจจัยในการพิจารณา ความเหมาะสมด้วย รวมทั้งสิ่งที่เป็นนโยบายเป็นดำริของท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารบกก็คือเรื่องของกำลังพลนะครับ โดยเฉพาะกำลังพลเฉพาะทางต่างๆนะครับ การบรรจุ แพทย์ทันตแพทย์พยาบาลเฉพาะทางลงไปในแต่ละหน่วยนะครับ ในโรงพยาบาลต่างๆนั้น ก็คงจะต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของหน่วยด้วยเช่นเดียวกัน ในตัวชี้วัดเดิมได้กำหนดระดับความสำเร็จเอาไว้อยู่แล้วนะครับ ทั้งการศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องสภาพแวดล้อมต่างๆในพื้นที่ของท่าน การทบทวนปรับปรุงยุทธศาสตร์เมื่อมีนโยบายที่เกี่ยวข้องเข้ามา และการจัดทำ แผนงานโครงการ ซึ่งในส่วนนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจน แล้วก็สามารถนำข้อมูลของหน่วยนะครับ มาใช้ในการพิจารณาทั้งในแง่ของสิ่งอุปกรณ์ ทั้งในแง่ของกำลังพลได้ ก็ได้จัดทำเป็นตารางให้หน่วยแสดงความเชื่อมโยงจากยุทธศาสตร์ของท่านมาสู่ความต้องการทั้งทางด้าน คนและของของท่านนะครับซึ่งก็น่าจะสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านเสนอมาเข้าสู่การพิจารณาในการประชุมต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ได้ กำหนดเอาไว้แล้วมีตารางให้ท่านแล้วก็ขอให้บันทึกข้อมูลต่างๆลงมารวมทั้ง แผนยุทธศาสตร์ของหน่วยก็คือแผนที่จะต้องมีตัวชี้วัดเป้าหมายที่ท่านต้องกำหนดขึ้นนะครับเมื่อมีแผนก็ต้องมีการประเมินผลแผนนั้นได้ตัวชี้วัดเหล่านั้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับเรื่องของการวางแผนด้านกำลังพลด้านสิ่งอุปกรณ์ก็คงจะต้องมีอยู่เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ายุทธศาสตร์ของโรงพยาบาลกองทัพบกอย่างไรก็ตามต้องมีเรื่องการให้บริการทางการแพทย์เพราะว่านั่นคือภารกิจของท่านอยู่แล้วนะครับท่านกำหนดตัวชี้วัดเอาไว้อย่างไรก็ขออนุญาตให้นำมาแสดงด้วยเช่นเดียวกันและนี่คือรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ตัวชี้วัดนี้จะมีการขยายการรายงานไปเรื่อยๆนะครับในรอบเก้าเดือนแล้วก็อาจจะมีในรอบต่อๆไปนั่นเองก็ชี้แจงสำหรับหน่วยปฏิบัติก่อนสำหรับหน่วยรับผิดชอบโครงการยุทธศาสตร์นะครับในแผนปฏิบัติราชการประจำปีหกเจ็ดจริงๆก็ทั้งชี้แจงไปในกลุ่มไลน์แล้วนะครับแล้วก็มีอนุมัติ ที่เพิ่งจะแจกจ่ายให้หน่วยไปแต่ว่าก็ขออนุญาตเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าในการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ในคราวที่แล้วนะครับท่านรองเจ้ากรมแพทย์ทหารบกท่านที่หนึ่งเป็นประธานนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการท่านก็ได้สั่งการไว้ว่าการประชุมครั้งต่อไปจะต้องนำความก้าวหน้าของแต่ละโครงการนะครับที่อยู่ในแผนนั้นมาติดตามกันซึ่งสิ่งที่ใช้ในการดำเนินการมาตลอดก็คือผลที่แสดงอยู่ในระบบติดตามความก้าวหน้าในระบบ War Room นั่นเองนะครับดังนั้นก็ได้ชี้แจงให้ผู้รับผิดชอบโครงการได้ไปตรวจสอบปกติแล้วโครงการ ต่างๆครับต้องมีตัวชี้วัดที่แสดงผลลัพธ์ของท่านอยู่แล้วว่าทำสำเร็จ หรือทำจนเสร็จสิ้นไปแล้ววัดความสำเร็จอย่างไร หากว่าตัวชี้วัดนั้นสามารถแสดงได้ตั้งแต่รอบเก้าเดือนก็คงจะเป็นสิ่งที่ท่านสามารถแสดงผลได้อยู่แล้วนะครับแม้ว่าท่านจะกำหนดเดิมอาจจะกำหนดเอาไว้ แสดงผลลัพธ์ในรอบสิบสองเดือนหากว่าแสดงในรอบเก้าเดือนได้ก็สามารถแสดงได้ตั้งแต่รอบนี้นะครับอย่างไรก็ตามถ้าเป็นโครงการที่ผลลัพธ์อาจจะยังไม่ออกต้องรอจนถึงรอบสิบสองเดือนสิ้นสุดกันยายนไปเลยเนี่ย ได้เคยมีการประชุมไปก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับว่าโครงการก็ควรจะต้องมีตัวชี้วัดอื่นๆที่แสดงให้เห็นว่าท่านได้มีการดำเนินโครงการนั้นๆได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆได้มีการประชุมนะครับหรือดำเนินการอื่นๆนะครับก็อาจจะเช่นระดับความสำเร็จของการดำเนินการตามแผนในโครงการนั้นๆนั่นเองนะครับก็หากว่า ยังไม่ได้มีการจัดทำ ตัวชี้วัดลักษณะนี้และผลลัพธ์ของท่านยังไม่ออกในรอบเก้าเดือนก็ได้มีเรื่องแจ้งให้หน่วยได้ไปพิจารณาเพิ่มตัวชี้วัดในส่วนของการดำเนินการขึ้นมานะครับเพื่อที่ท่านจะสามารถแสดงการดำเนินการของท่านในตัวชี้วัดนั้นได้และทางสยสก็จะรวบรวมผลตัวชี้วัดในทุกโครงการนะครับมาเข้าสู่การประชุมกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ต่อไปนะครับหน่วยที่จะเพิ่มเติมตัวชี้วัดก็ประสานทางสยส มาได้ครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของข้อตรวจพบจากสตนทบนะครับได้มีอนุมัติของ ท่านผู้บัญชาการทหารบกออกมาแล้วด้วยนะครับจริงๆเฉพาะตัวเรื่องจากกองทัพบกก็เป็นสิ่งที่หน่วยตั้งแต่ระดับกองพันขึ้นไปต้องปฏิบัติในการนำมาควบคุมภายในนะครับแล้วก็ทางสตนทบก็ได้ขออนุมัติเพื่อเป็นแนวทางในการเข้าตรวจหน่วยในครั้งต่อๆไปนะครับก็ทางกรมแพทย์ทหารบกนะครับทั้งกองโครงการงบประมาณทั้งสำนักงานยุทธศาสตร์ก็ได้ชี้แจงเพิ่มเติมกับหน่วยไปด้วยครับเพราะว่าเรื่องของการควบคุมภายในก็เป็นสิ่งที่เรานำมาพิจารณาในส่วนของรางวัลหน่วยสายแพทย์ดีเด่นด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นข้อตรวจพบของสตนนะครับที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกอนุมัติเป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาควบคุมภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่พบแล้วนะครับพบปัญหาแล้วในหน่วยหรือไม่ก็ตามนะครับต้องมีมาตรการในการควบคุมไม่ให้เกิดขึ้นซึ่งในข้อตรวจพบดังกล่าวแบ่งเป็นสามเรื่องใหญ่ๆในส่วนแรกคือบัญชีเงินราชการนะครับซึ่งก็มีข้อตรวจพบสำคัญก็คือการเบิกค่าตอบแทนที่เกินสิทธิ์นะครับตรงนี้ก็ อยู่ในเรื่องที่เป็นความเสี่ยงระดับกองทัพบกมาตั้งแต่ปีงบประมาณที่แล้วอยู่แล้วด้วยนะครับเชื่อว่าหลายหน่วยมีการควบคุมอยู่แล้วเรื่องที่สองคือบัญชี เงินกิจการ ที่มีรายได้ไม่ต้องนำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดิน เรื่องนี้เป็นข้อตรวจพบที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลกองทัพบกเต็มๆนะครับเพราะว่าข้อตรวจพบสำคัญก็คือการมีลูกหนี้ค้างจ่ายเกินระยะเวลาหนึ่งปีนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางสตนทบไปตรวจพบในหลายโรงพยาบาลเป็นสิ่งที่หลายโรงพยาบาลนั้นคงต้องควบคุมอยู่แล้วตามผลการตรวจพบของหน่วยของท่านแต่ตอนนี้กลายมาเป็นข้อตรวจพบในระดับกองทัพบกนะครับก็เป็นสิ่งที่ทุกหน่วยต้องให้ความสำคัญในการควบคุมนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายคือ บัญชีกิจการภายในกิจการสวัสดิการต่างๆนะครับซึ่งข้อตรวจพบที่พบก็คือการใช้ใบกำกับภาษีซื้อต้องห้ามมาคำนวณเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเรื่องนี้ได้ปรึกษากับกองโครงการงบประมาณแล้วอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ หน่วยสายแพทย์โดยตรงนักอาจจะมีบางหน่วยที่มีการดำเนินการลักษณะนี้ก็คงจะต้องมาควบคุมอย่างไรก็ตามก็ได้เน้นย้ำเอาไว้นะครับว่าเรื่องของการดำเนินการ กิจการสวัสดิการต่างๆคงจะมีอยู่ในหลายๆหน่วยนะครับจำเป็นจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบที่กำหนดนะครับเพราะว่าแม้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่สตนได้ขออนุมัติไปแต่อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องอื่นๆดังนั้นก็เน้นย้ำให้ท่านได้ดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบนั่นเองสิ่งที่เป็นข้อตรวจพบเหล่านี้ก็คงจะต้องนำมาควบคุมนะครับแล้วก็แสดง ผลของการควบคุมของท่านนะครับอยู่ในรายงานผลการควบคุมภายในด้วยเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเน้นย้ำหน่วยไว้ด้วยเช่นเดียวกันครับเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของโครงการ พัฒนาและขยายผลการใช้ระบบ LEAN เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพโรงพยาบาลกองทัพบกในปีงบประมาณหกสิบเจ็ดนี้ก็ได้มีการกำหนดหน่วยเหมือนกับเป็นหน่วยต้นแบบเป็นหน่วยนำร่องนะครับที่จะ นำเอาแนวคิด LEAN นะครับลงไปถ่ายทอดและดูว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไรในปีหน้าเราจะขยายผลไปสู่โรงพยาบาลกองทัพบก อื่นๆอย่างไรสามหน่วยก็คือโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโรงพยาบาลค่ายสุรศรีและโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมนะครับซึ่งทางกรมแพทย์ทหารบกก็ได้รับความกรุณาจากมูลนิธินโยบายสาธารณไทยนะครับโดยท่านอาจารย์ยิ่งศักดิ์นันทิวรรณกุลและคณะก็ได้กรุณาไปเป็นทีมวิทยากรนะครับ ลงพื้นที่ไปในโรงพยาบาล นำร่องทั้งสามหน่วย ตามแผนก็คือต้องลงไปถึงสามวิสิตด้วยกันนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่เฟสที่สามแล้วก็คือการลงไป เยี่ยมหน่วยในในวิสิตที่สามดำเนินการไปแล้วในโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยนะครับก็จะเหลืออีกสองหน่วยในเดือนนี้ต่อไปแต่ว่าสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ต้องถือว่ากรมแพทย์ทหารบก หน่วยสายแพทย์กองทัพบกก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานมูลนิธินะครับคุณโชติโสพลพานิช ท่านจะกรุณาไปเยี่ยมโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อดูว่าเมื่อมีการไปถ่ายทอดแนวคิดลีนแล้วเกิดผลลัพธ์มีการดำเนินการกันอย่างไรบ้างนะครับซึ่งก็กำหนดการอยู่ในวันที่สี่กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับทางกรมแพทย์ทหารบกท่านรองเจ้ากรมแพทย์ทหารบกท่านที่หนึ่งก็จะเดินทางไปร่วมให้การต้อนรับท่านประธานมูลนิธินโยบายสาธารณไทยนะครับรวมทั้งรับทราบจากโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยว่าหน่วยหรือว่าโรงพยาบาลกองทัพบกในพื้นที่กองทัพภาคที่สามก็จะมาร่วมเรียนรู้ในกิจกรรมในวันที่สี่นี้วันพฤหัสบดีพฤหัสบดีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบคุณทางโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชไว้ณที่นี้ด้วยเมื่อเสร็จสิ้นการ จัดกิจกรรมในหน่วย นำร่องทั้งสามหน่วยครบทั้งสามวิสิตทุกหน่วยแล้วนะครับก็จะมีการประชุมเพื่อ เอ อาร์ กันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คงจะมีแนวทางให้กับโรงพยาบาลอื่นๆนะครับในปีหกแปดต่อไปก็คงจะนำมาเสนอกันใน Quality Weekly ด้วยครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ